สวัสดีครับผมมากินกับข้าวครับข้างทางนะครับร้านแม่ลิครับผมอยู่ที่บ้านคำสร้างเสือครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ครับ ลาบก้อยแซ่บๆครับเพิ่นจัดให้มื้อนี้โอ้เต็มจานโอ้เฮียตายตาย เต็มจานเลยนะครับ เต็มจานเลยนะครับผมพอดีอยู่ข้างทางครับผมก็สิมีเสียงรถรบกวนในจักหน่อยครับ ซิมเบิ่งกันนะแจ่วขมๆ แจ่วเพิ่นก็เฮ็ดให้เด้ แจ่วไว้จ้ำครับ
จ้า
ครับ
ไอ้อันคือเขาไปเอาปุ๋ยนั่นรอเอกสารเอาไว้กับเมียพยาบาลแล้วเขาบอกเราแล้วว่าหั่นบอกจ้ะไปเพิ่นโทรบอกเราแล้ว เขาจะไปอบรมที่ไปธุระ
ซิมเบิ่งก้อยตับเลยครับ
ที่ไปซ่อมฟ้อนด้วย
ตับหลายครับ
สำล่าง ที่ไปถึงอบรม บ่ ซ่อมฟ้อนอีหยังงานที่ ซ่อมฟ้อนนั่นถนนสายวัฒนธรรมมื้ออื่นเด้อสิใส่บาตร เบิดตำบล
แซ่บครับ
ได้
เดี๋ยว
เอาไอ้เหลือแค่2 โลนะคุณแม่เอาถุงเดียว
ตับ
เออ
ตับหวานครับผม จับ
บ่แม่นหมายถึงว่าเขา
เจียวจำเจียว แซ่บครับ เครื่องในเครื่องใน เครื่องในเด็ดๆครับ เจียวจำเจียว ครับ มาตรฐาน ห่อลาบครับ ก้อยตับ ห่อก้อยตับแซ่บๆ โอ้
มือแรกมือไม่เอ้ามือไม่ให้แต่สิขาตัวเมื่อวาน มือนั่นมือนี่สิว่ากรรมการต ไอ้ก็อยากแต่ว่า เก็บไปขายอยู่ตั้งแต่บ้าน
อืม
เก็บโค้ง ไป ไอ้เอง
เด็ด จับไหม มาทานแห้ง เริ่มเผ็ดแล้วครับแซ่บ ก้อยตับ ใส่เผ็ดละสองตอนเลย ตับแซ่บๆครับผมก้อยตับแซ่บๆ
อันเดี๋ยวนี้สิไปแล้วแม่นบ่นี่ ย่างค่ะมึงสิกลายไปงานมาถึงแล้วมึงสิลงทุนเขาทำอยู่
เด็ด ที่หนึ่งมาตรฐาน แซ่บหลาย สุดเลยไป จ้าครับ ครับ มือกระลังแล้วเหรอครับ ตั้งการดูด ฝากร้านลาบเพิ่นน้ำเลยนะครับเด้อร้านแม่ลิครับผม อยู่ บ้านคำสางเสือครับเส้นโพนทองเลยครับผม ตำบลอะไรยังเกาะหนองหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดเลยครับ ฝากหน่อยนะครับเด้อ ฝากมาซิม ซอยกันครับผม แซ่บอีหลีร้านเพิ่น
มึงตายมึงจะไปบอก
ห่อ ห่อลับห่อลับ
เลย โอ้ย ทำไมจะไม่ไป
ขมลำ เด็ดอีครับ แซ่บ ได้หลาย
ยิงทางอยู่
มาทาน โอ้เผ็ดได้ใจแซ่บ สู่ต่อครับ กระเทียม ครับ รถหลายครับพอดีติดข้างทางไงครับผม ก็สีเสียงดังจักหน่อยนะครับเด้อขออภัยหลายๆครับ ร้านแซ่บครับผม เส้นโพนทองละเอียดครับผมอยู่ที่ตำบลหนองหลวงครับบ้านคำสร้างเสือครับ ร้านลองสายหรือร้านแม่ลิครับผม มาจอดแวะชิมเลยครับมีหอดแก้วฮ้อนนะครับผมแก้วฮ้อนราคาเป็นกันเอง เนื้อใหม่ๆสดๆทุกมื้อครับ ก้อยตับตับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมวันนี้ผมกับจิสะ ลมช่วยครับกลับมากินลาบก้อยซอยจุครับสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเด้อทุกคอมเมนต์ครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่นะครับเด้อ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ อันบ่หมดนะครับได้หลายแฮงได้หลายคัก